เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านพ่อวิชัยนั่นย่างโดยๆออกมาแล้ว มาตามแนวทางของพ่อวิชัยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็บ่เข้าพี่น้องจับคู่ เก้าตัวเดียว ให้
ตั้ง
โอ้ย พ่อไปยัง
เขาฝากข้อบอกไว้ไฟ หลังไฟ
โอ้ เอาพ่อหวัดดีครับผม
ซื้อเก้าสองอะวันดีวันดี
พ่ออ่าน
ซื้อเก้าสองออกเก้าศูนย์เก้าเลยไหม
พ่อให้เก้าตัวเดียวแม่นบ่
ก็กำหนึ่ง
เก้ากับหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าพ่อให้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 วิ่งเก้าตัวเดียว
เออวิ่งเก้า
หนึ่งเป็นตัวร่องแต่ว่าบ่เขียนนั่นน่ะ
เออ
บนล่างนั่นน่ะ
วิ่งเก้าให้วิ่งเก้าเลยกับหนึ่ง
มันได้ลักหนึ่งของพ่อมันบ่เข้า
เออหนึ่งนี่เห็นว่าเขามันเขา หาหนึ่งพุ่น
ห้าหนึ่ง
เขาซื้อหกหนึ่งบาท
ซื้อหกหนึ่ง
เอ้ยซื้อซื้อให้
แต่ว่าเลขสิบตัวพ่อให้ตัวเดียวนี่ถือว่าเก่งอยู่เด้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวละ
เลขวิ่งตัวเดียวนี่เขานี่ถือว่าเก่งอยู่เด้นี่
มันบ่ได้ที่ห้องบ่ได้เขียนไหม
บ่ได้แล้ว บ่วิ่งแล้วทุนหน่อย
ว่าบ่คือหลวงพ่อแดงดิ
แม่น
เว้ย หลวงพ่อแดงวิ่งเทเลซีมันหามันคนมันหลายเนาะ
แม่นเราเพิ่นทุนหลาย
เออ มันทุนหลาย
เพิ่นทุนหลายเพิ่นก็วิ่งได้แล้ว
เออคนวิ่งได้
อันนี้ทุนหน่อยที่มาวิ่งเนี่ยโอ้ย
มันจะยังมาสู่ดิ
แม่น
นี่ นี่แล้วหนังสือเขาให้ปรับมามันก็มาขอมันคน
วิ่งเก้าให้วิ่งเก้าตัวเดียวเขา
นี่นี่นี่หนังสือ
เก่งอยู่อันไหนครับ
มันเฮ็ดได้เขาเฮ็ดได้ตัว เขาเฮ็ดได้ที่เรียกแต่ว่ามันเป็นมามันก็มาเข้ากันกับรถกับหนังสือ
ตลอดเนาะ
อืมมันเป็นหยัง
เลขพ่อเรียกพ่อนี่ เสียอย่างเดียวจะจับคู่บ่เขาแต่เลขวิ่งนี่แม่น เลขวิ่งนี่เก่งอยู่
อ้าวงวดนี้เขาแค่เล่นเจ็ดศูนย์ตัวเดียวเท่านั้นไหม
อืม
ศูนย์เจ็ดเท่านั้นไหมเดี๋ยวนี้
โอ้ย งวดมันงวดวันที่
นี่ลางว่าสิมานี่
งวด งวดวันที่สิบหกอันงวดวันที่สิบหกธันวาพ่อให้วิ่งหนึ่ง
อืมบ้านนี้งวดสิมานี่เขาสิ เขาสิเรียนศูนย์เจ็ดตัวเดียว กับสิบสี่ท่านนี่ เนี่ยมันมันเลขลางเขาเขาว่าสิบสี่มันเป็นสิบสามสิบสองไม่ใช่ดิสิบแปดสิดิ
พ่อไปทางไหนผมมานี่เที่ยวที่สามนี่นี่
เขาก็ยังว่าไปอยู่บ้านพวกก็อยู่บ้านสองมือดิ
โทร อันโทรไปบ่บ่รับจักเทียโทรศัพท์พ่อบ่ไปนำแม่นบ่
โทรศัพท์เรื่องเสียก็ชาติไปเฮียน
แม่น โทรมาก็บ่รับมาสามเที่ยวเลยนี่นี่
มาทำเดียวดิ
มาสามเที่ยวแล้วนี่
โอ้เจ็ดกับสามมาไปกัน
เห็น เห็นแต่แม่เพิ่นน่ะ
เอา เอาเจ็ดหกกับศูนย์เจ็ด เขียนเอาเลยศูนย์ศูนย์ หกเจ็ด หกหกเจ็ดหกกับศูนย์เจ็ดเด้อ
อันนี้อันนี้อันนี้พ่อให้เป็นบนล่างบ่
บ้านนี้ก็ให้คือเก่าหั่นละ
ให้ยังไงให้แยกแยกแยกบ่นี่
ให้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 ศูนย์เจ็ดกับ
บ่บ่ผมถามกันพ่อพ่อแยกบนแยกล่างบ่นี่
กับหกเจ็ดให้เป็นให้เป็นบน
เดี๋ยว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 อันบนบน
อืม
พ่อแยกอยู่ บน บนนี่วิ่งตัวใดพ่อ
ให้วิ่งเจ็ด
เจ็ดสิ
เดี๋ยวว่าวิ่งนะเสียวเลย
เฮ้ยอย่าว่าวิ่งนะเสือรถเลยบ่มีเงินวิ่งเอ้าก็จับคู่พ่อว่าตัวใดศูนย์เจ็ดบ่
ศูนย์เจ็ดกับหกกับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์กับเจ็ด หกว่ะ
เจ็ดศูนย์
กับเจ็ดหก
กับเจ็ดหก
อ่า
เพื่อเรียกพ่อสอ
มันก็สร้าง
ยังก็สร้างได้
บ้านเรียกล่าง
มันอยากมันอยากกัน
เรียกล่างสิบสี่กับสิบแปด
โอ้ลาง
สิบสี่กับสิบแปด หนังสือเนี่ยมันเขียวกับเขาหนังสือก็บ่เขาหรอก บางหนึ่งมันก็
ห่วยเอาเลข
บางหนึ่งก็บ่เขาเป็นโต
เอาเลขเจ้าของนี่แหล้ว
อืม นี่แหละว่าก็บอกจำว่าบอกจำมันมักสองเก้า
เอ้า พ่อว่าวิ่งวิ่งล่างวิ่งตัวใดก็
ล่าง
ล่างตัว
ล่างให้วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งผมก็เริ่ม
ตัวเก้านั่นละ
บกเก่าแล้ว
เก้าตัวเนาะ
จับคู่
มันก็ออกที่เก้าตัวเก้าเท่านั้นแหล้ว
จับคู่สิบสี่ มันออกหาหนึ่งแล้วที่
นี่ว่างานนี้
สิบสี่สิบแปด
เท่านั้น
ครับเอาน้ำ
ให้หนักตัวสิบสี่
อืม นักนักแน่นแน่นๆก็คือสิบสี่
นี่นี่คือว่าเขาเฮ็ดมาเขาเฮ็ดบ่ไว้มันว่า นี่เรียกตัวนี้บ่ สรุปพิเศษว่าใครเขาเรียกขึ้นเบียงว่าเขา
อันใส่เบิ้งอัน เบิ้งตัวหลังมันตรงเลขพ่อบ่
หลัง
เลขหาตัวข้างหลังมันตรงเลขพ่อบ่ คัน
บ้านนึงมัน
บดบดโอตรง มันเด่นสามนี่อยู่กลางหัน
เด่นกับสางเขาเก็บมัน นี่เด้มันวิ่งมันก็วิ่งเก็บเด้ หนึ่งตัวนี่เป็นรางดิ ทำทำมันมาเป็นรางนี่ตัวนี่
โอ้หนึ่ง
เนี่ย แต่ว่าสิบสามบ่เขาก็ไม่ได้ดิสิบสาม
สิบสามมายาก
เป็นสิบแปดได้ ตัวเขาบ้านล่ะ นี่ เป็นสิบแปดได้นี่กับสิบสี่ มันมันมันเป็นอย่างนั้นอยู่นี่เผ็ด เจ็ด
มันเข่าตัวเด่นนั่นละหัน
เจ็ดศูนย์บอก
เด่นศูนย์เข่าศูนย์บ่
เขาศูนย์เดียว
เลขเด่นมันน่ะเด่นตัวใดมาตัวนั้น
เรื่องยาถูมามันบอกเขาก็ไม่เข้า
เอาพี่น้องพ่อเพิ่น จับคู่ให้บ่หลายดอก บนสองคู่ล่างสองคู่ เอาพี่น้องเบิ่งไปก่อน ไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน ที่แน่ๆนี่เลขวิ่งพ่อยังพันได้หลุดเด้อพี่น้องเอ้ย เลขวิ่ง บนวิ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหก
จานว่าที่ว่า ถ้าเกี่ยวตัวเล็กใส่กันจานว่าที่ว่าบอกบอกแล้วไม่เห็นมาเอามาอย่างไรคนหนึ่งไป
โอ้ย
คุณที่บ้านหนอกบางชมพู่นี่สันดอกไปงานเขาเจ้าชั่วมือเล็กออกสันดอก
อืม ล่างวิ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปด
โอ้นั่นนั่นนั่น
พ่อเพิ่นเน้น
มันเป็นสอง
โอ้เป็นสองบ่เข้า
มันเป็นสองกับศูนย์นี่เด้นี่ศูนย์เก้านี่
ศูนย์มาอยู่นะมันเข่าศูนย์เก้าเห็นบ่หัน
อ่าอ่านี่เห็นบ่
มันเข่าศูนย์เก้าดิหัน
เขาศูนย์เก้า ตัววิ่งมันวิ่งสอง
หากะมาดิหัน เห็นบ่เลขเขาหากะมาเก้ากะมาดิหัน
เออหาก็มา หาก็มาเก้าก็มาแต่ว่ามันไม่ครู
เออแมนมันบ่เข่า
อืม
แต่ว่าเลขเขามันแม่นในหลีมันมาดู มาอันมาเบิ่งงวดนี่มัน ของพ่อมันมีเจ็ด
ตัว ตัวนี้มันเป็นเก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์มันเข้าตัวกลับ
แต่ว่ารอบนี้เป็นตัวไหนบ้าง เขาก็เส้นมาเทียบเทียบมันใช้กันมัน
งวดนี้ใช้พ่อมันอันอันงวดนี้ใช่ละอันม่อนใบปลูกมันเนี่ย ผมเปิดโอแมนอยู่แมนอยู่
นี่ละที่เขาเบิ่ง
แมนอยู่แมนอยู่ นั่นเห็นบ่
นั่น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 
โอ้ยเจ็ด
อืมนั่นห้อง
พ่อจับเจ็ด
จับเจ็ดนี่กับศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดหกข้างห้องเจ็ดหกกับ
โอ้เด่นสามงวดนี้จังได้สามกับมาพ่อมักสามเดียว
นักสาม
มักสามจังได้กับมาละสามหนึ่งงวดนี้
มันมีบ่ล่ะ
รับประกันได้เลยว่าสามต้องมาของพ่อมีบ่สูตรของพ่อน่ะ สูตรของพ่อมันติดสามบ่นั่น
ศูนย์ ศูนย์เก้านี่เด้อ้าว
ใส่สูตรของพ่อมีสามอันนี้
นี่นี่นี่ นี่เฮานี่
พ่อ
เจ็ดศูนย์กับกับกับเจ็ดหกคนนี้เฮานี่
เลข เลขมันออกศูนย์เก้าพ่อคือตั้งเก้าก่อน
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าก็ตั้งเก้าตัว
เออแมนเออแมนแมนแมนเออมันออกศูนย์เก้าแมนแมนแมนถึงแล้ว
บ้านนี่ตัวนั้นมันก็เป็นสิบห้าอันบ่
แมนครับ
เออมันเป็นหาหนึ่งเขาก็ตั้งมันเป็นตัวเก่า ไว้สามมันมันมักสามก็ที่เอาสามสองมาเร็ว ไม่ออกว่ายังเสร็จ
อืม
ออกวันพฤหัส
ออกวันหยังเนาะบาดนี้เนาะบ่มันออก
ตอนแรกก็ได้ที่
เลขออกวัน
วันพฤหัส วันศุกร์
เลขออกวันศุกร์บ่
ไปเบิ่งแม่ไปที่เบิ่งบ่ออก
เลขออกวันศุกร์ที่วันวันที่สิบเจ็ดวันศุกร์
เออมันแม่นบ่
สิบเจ็ดวันศุกร์
หนึ่งสิบสองเจ็ดสามสามสี่สิบห้า
สิบเจ็ดวันศุกร์
มันมันออกวันศุกร์วันศุกร์
แม่นครับ
วันนี้มันออกวันเสาร์
ออกวันศุกร์
อืม อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบเด้อ
มันมักสามกับสามหกคนนี้
มันมันสามหกสามแปดใดที่หัน เลขของพ่อมันมีอยู่หัน
อืม แต่ว่าว่า
เออเลขเออเลขประจำวันพ่อมาเบิ่งเนี่ย
ไม่แกงเขาเที่ยวก็บอกเขา
เลขประจำวัน เอาพ่อไล่จังใดพ่อบ่ไล่เป็น พ่อไล่จังใดคือยังงั้น
มันมันข้างขึ้นข้างแล้ว
อ๋อที่แข็งแข็ง พี่เอามาเขียนว่ะ
มันข้างขึ้นข้างแล้ว
จักแล้วล่ะบ่ได้เบิ่งคำขึ้นกลางแรม
ก็ไล่เห็นแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงที
อืม อันเลขวันศุกร์พ่อไล่เบิ่งด้วยมันมีบ่มันได้บ่หั่น
นี่เด่น
พาสี่อัน
โอ้สามหกสามแปดมัน
พี่พี่ศูนย์พี่เก้า
พาสี่อัน
อืม
พาสี่อันเอาไปแต่ห้อง
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งมามา
อ่ะพี่น้อง
บ้านนี่มันเข่าดวงเฮาดิมันเข่าตัวเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหกของเฮาดิ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อโอ้ย เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เนาะแนวทางของพ่อใช่มักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อมันดังแห้งจังไดจังเพิ่นมา มาตัด กินคูนเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม